เคยสงสัยกันไหมครับว่า ภาษาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะพูดคุยสื่อสารหรือว่าอ่านในคัมภีร์เนี่ยนะครับ มันพาเราไปถึง ความจริงแท้หรือสัจธรรมได้จริง ๆ แค่ไหน โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องศาสนาปรัชญาอะไรพวกนี้ ถ้าคำพูดมันไปไม่ถึงที่สุดจริง ๆ แล้วเนี่ย คำสอนต่างๆ ที่ถ่ายทอดผ่านภาษามามันจะมีความหมายที่แท้จริงยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูนะครับ ก็อิงจากเนื้อหาที่เรามีเกี่ยวกับภาษากับธรรมะ แล้วก็เรื่องหลักการตีความในพระพุทธศาสนา เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจมุมมองของพุทธศาสนาเรื่องภาษาเนี่ยแหละครับ แล้วก็ หลักคิดสำคัญในการตีความคำสอนเพื่อให้เราเข้าถึงแก่นที่มันอยู่ลึกกว่าแค่ตัวหนังสือ หรือเสียงที่เราได้ยินกัน
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือถ้ามองในมุมพุทธศาสนาเนี่ย ภาษาที่เราใช้กันอยู่ก็จัดว่าเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าโลกสมมุติหรือโลกบัญญัตินะคะ หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่สังคม ตกลงกันกำหนดชื่อเรียกขานเพื่อใช้สื่อสารกันไป ไม่ใช่ตัวความจริงแท้ๆหรือสภาวะปรมัตถ์โดยตัวมันเอง
อ๋อ ฟังดูคล้ายๆกับแนวคิดตะวันตกเหมือนกันนะครับ อย่างวิตเกนสไตน์ที่พูดเรื่องเกมภาษาใช่ไหมครับ ที่ว่าความหมายมันไม่ได้ตายตัว มันขึ้นกับบริบท หรือว่ากฎของเกมที่กำลังเล่นอยู่
ใช่เลยค่ะ คล้ายๆกันมาก คือความหมายมันผูกกับการใช้งาน ข้อตกลงในสังคมนั้นๆน่ะเนาะ แล้วก็มีแนวคิดอย่าง หลังโครงสร้างนิยมบางส่วนก็มองไปอีกนะคะว่า ภาษาเนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่สะท้อนความจริงด้วยซ้ำแต่อาจจะมีบทบาทในการสร้างความเข้าใจ หรือความจริงที่เรารับรู้ผ่านสิ่งที่เรียกว่าวาทกรรม discourse เลยก็ได้
โห สร้างความจริงเลยเหรอครับ
ค่ะ คือเป็นระบบความหมายที่มีอำนาจแฝงอยู่ แล้วก็กำหนดวิธีคิดของเราไปเลย อะไรทำนองนั้นค่ะ แต่ว่าถึงแม้ภาษาจะเป็นสมมุตินะคะ พุทธศาสนาก็ไม่ได้ปฏิเสธการใช้ภาษานะ พระพุทธเจ้าเองท่านก็ทรงใช้ภาษาบัญญัติพวกนี้แหละค่ะ ในการสื่อสารธรรมะ แต่จุดสำคัญเลยก็คือ ท่านไม่ทรงยึดติดกับตัวภาษาเอง มีพุทธพจน์ที่บอกว่าตถาคตก็ใช้อยู่แต่ไม่ยึดติด
อ๋อ ใช้แต่ไม่ยึดติด
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอุปมาที่คลาสสิกมาก ๆ เลยคือ นิ้วชี้ดวงจันทร์ค่ะ คือภาษาหรือคำสอนเนี่ยก็เหมือนนิ้วที่ชี้ไปที่ดวงจันทร์ ซึ่งก็คือสัจธรรมความจริงแท้ เป้าหมายคือให้เรามองตามนิ้วไปให้เห็นดวงจันทร์ ไม่ใช่หยุดแค่มองที่ปลายนิ้ว
ครับครับ
หรือที่แย่กว่านั้นคือ เข้าใจผิดว่านิ้วเนี่ยคือดวงจันทร์ไปเลย
ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าเรื่องการตีความให้ถูกเนี่ยสำคัญมากๆเลยสิครับ เพราะถ้าเรามัวแต่ไปยึดติดกับนิ้วหรือตัวอักษร ก็อาจจะพลาดดวงจันทร์หรือแก่นแท้ที่คำสอนนั้นๆ ต้องการจะสื่อจริง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และนี่ก็คือที่มาของหลักการตีความที่สำคัญมาก ๆ ในพุทธศาสนาเลยนะคะ คือการแยกระหว่างเนยยัตถะกับนีตัตถะค่ะ
ๆ เนยยัตถะกับนีตัตถะ
ใช่ค่ะ ในยัตถะเนี่ยแปลง่าย ๆ ก็คือ ความหมายที่ยังต้องนำไปอธิบายต่อ หรือต้องไขความ หมายถึงคำสอนที่ยังต้องอาศัยการตีความเพิ่ม ขยายความ หรือทำความเข้าใจบริบทแวดล้อมนะคะ เพื่อให้เข้าถึงความหมายที่ลึกซึ้งกว่าตัวอักษรตรงๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำสอนที่ใช้ภาษาแบบโลกโลก ภาษาชาวบ้าน หรือสมมุติบัญญัติต่างๆ เช่น พูดถึงบุคคล สัตว์ เราเขา หรือแม้แต่พุทธพจน์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างอัตตาหิอัตโนนาโถ หรือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยค่ะ ก็จัดเป็นนัยถะ
อ๋อ อย่างอันนี้ถ้าแปลตรงๆ ก็อาจจะเข้าใจผิดว่ามีอัตตาจริงๆนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าแปลตรงตัวโดยไม่เข้าใจนัยยะทางธรรมะ ก็อาจจะเข้าใจผิดว่ามีอัตตาหรือตัวตนเที่ยงแท้ได้ง่าย ๆ เลย ซึ่งขัดกับหลักอนัตตาที่เป็นหัวใจสำคัญใช่ไหมคะ
ครับครับ แล้วนีตถะล่ะครับ
ส่วนนีตัตถะก็จะตรงข้ามกันค่ะ แปลว่า ความหมายที่ชัดเจนแล้วหรือที่นำไปแล้ว คือเป็นคำสอนที่สื่อถึงสภาวะธรรม หรือปรมัตถธรรมโดยตรงเลย ความหมายชัดเจนในตัวเองไม่ต้องตีความซับซ้อนอะไรเพิ่ม เช่นคำสอนเรื่องอายตนะ6ตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือเรื่องขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือหลักอนัตตาตรงๆเลย หรือถ้าเป็นมุมมองของมหายานก็อาจจะรวมถึงเรื่องสุญญตาหรือความว่างด้วยค่ะ พวกนี้คือนีตัตถะ
โห การแยกสองอย่างนี้ได้นี่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะถ้าเราเอาคำสอนที่เป็นนยัตถะ ซึ่งต้องตีความไปเข้าใจแบบตรงๆ เหมือนนิตถะ ก็อาจจะ เกิดปัญหาที่เรียกว่ากล่าวตู่ตถาคตได้เลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือความเสี่ยงของการไปติดอยู่แค่ปลายนิ้ว แทนที่จะมองดวงจันทร์อย่างที่บอกไป คือการตีความผิดพลาด บิดเบือนไปจากเจตนาเดิมของคำสอน
แต่ว่ามันก็มีอีกมุมไหมครับ คือคนอาจจะใช้เป็นข้ออ้างได้ไหม ว่าคำสอนที่ดูขัดแย้งกับความเชื่อเดิมๆของตัวเอง หรือที่ฟังดูเข้าใจยากๆเนี่ย ก็บอกไปเลยว่าเป็นนัยยัตถะ ต้องตีความเพื่อจะได้ไม่ต้องพิจารณาจริงจัง หรือไม่ต้องเปลี่ยนความคิดตัวเอง
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นไปได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการตีความเนี่ยมันต้องอาศัยปัญญา และต้องพิจารณาบริบททั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงเป้าหมายสูงสุดของคำสอนนั้นๆด้วย ไม่ใช่เลือกตีความตามใจชอบ แล้วก็ยังมีอีกแนวคิดหนึ่งที่ช่วยอธิบายเรื่องนี้ในพุทธศาสนามหายานค่ะ คือเรื่องอุบาย อุปายะ หรือกุศโลบาย
อุบาย
ใช่ค่ะ คือแนวคิดนี้จะอธิบายว่า พระพุทธเจ้าท่านทรงมีพระปรีชาสองมาตรมาก ในการแสดงธรรมด้วยวิธีที่หลากหลาย ปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับพื้นฐาน อุปนิสัย หรือระดับสติปัญญาของผู้ฟังแต่ละคนนะคะทำให้บางครั้งคำสอนเนี่ยอาจจะดูแตกต่างกัน หรือบางทีก็เหมือนจะขัดแย้งกันด้วยซ้ำทั้งๆที่เป้าหมายสุดท้ายก็คืออันเดียวกัน คือนำไปสู่ความหลุดพ้น
อ๋อ
เหมือนปรับวิธีการสอนให้เหมาะกับนักเรียนแต่ละคน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งหลักการยทนีตัถะนี่แหละค่ะ ที่ช่วยให้เราเข้าใจลำดับความลึกซึ้ง หรือที่มาของความแตกต่างหลากหลายในคำสอนเหล่านั้นได้ดีขึ้น เช่นบางสำนักคิดอาจจะมองว่าคำสอนเรื่องสุญญตา เป็นนิตัตถะ หรือทัศนะขั้นสูงสุดอะไรแบบนี้ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ภาษาในมุมมองพุทธศาสนาเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ตัวสัจธรรมโดยตรง แต่มันเป็นเครื่องมือ เป็นสื่อกลางหรือเหมือนสะพานที่จำเป็นมาก ๆ ที่จะชี้ทางไปสู่สัจธรรม เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะเนี่ยมันไม่ใช่แค่การท่องจำหรือไปยึดติดกับถ้อยคำตัวอักษรเป๊ะๆ แต่ต้องใช้ปัญญาพิจารณา ตีความให้ถูกต้องตามนัยยะ ตามบริบท เพื่อให้เราสามารถมองข้ามปลายนิ้ว ไปเห็นดวงจันทร์คือความจริงแท้ให้ได้ในที่สุดค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ ทีนี้ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะชวนให้ลองเก็บกลับไปคิดกันต่อก็น่าสนใจนะครับ คือพอเราเข้าใจแล้วว่าภาษาเนี่ยแม้จะอยู่ในคัมภีร์ หรือเป็นคำสอนที่ดูศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน มันก็อาจจะเป็นแค่เครื่องมือที่มีข้อจำกัด แล้วก็ต้องอาศัยการตีความอย่างรู้เท่าทันแบบนี้ มุมมองของเราต่อการศึกษา การเรียนรู้ หรือการยึดถือหลักความเชื่อต่างๆ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในศาสนาไหน หรือแนวคิดปรัชญาอะไรก็ตาม มันจะเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างไหม แล้วจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ก็น่าคิดนะครับ